ดิฉันเด็กหญิงธิราสุชัยราชและนายศิวนาถหมายสนิท พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านนาต้องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬวันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานสร้างสรรค์ทางคณิตศาสตร์หรือ The Geometer Sketchpad สำหรับข้อ 5 ของเรานะคะ เราสร้างท่องเที่ยวไทยเก๋ไก๋อย่างยั่งยืน สาเหตุที่เราสร้างหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้จัดอันดับเป็นอันดับที่ 3 ขออภัยค่ะ จากปีที่ผ่านมา ประเทศไทยถูกจัดอันดับการท่องเที่ยวเป็นอันดับที่ 3 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกาและประเทศสเปนค่ะ รัฐบาลจึงได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ และได้ประกาศให้ปีนี้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทย เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ประเทศชาติค่ะ จุดเด่นของการท่องเที่ยวไทยในแต่ละภาคนะคะ ภาคใต้ ถ้าพูดถึงภาคใต้ เราจะนึกถึงทะเลและเกาะที่สวยงาม ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและชาวต่างชาติค่ะ ไม่แพ้ชาติใด ส่วนภาคเหนือของเรานะคะ ภาคเหนือมีศิลปวัฒนธรรมที่สวยงาม ภาษา การแต่งกาย มารยาทที่อ่อนช้อย และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น อุทยานสวนหลวง ราชพฤกษ์ ส่วนภาคอีสานของเรานะคะ เราสร้างฟูจิประเทศไทย ฟูจินี้ตั้งขึ้นที่ ขออภัยค่ะ ฟูจินี้อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ส่วนจังหวัดกรุงเทพขออภัยค่ะ ภาคกลางของเรานะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานคร เราสร้างเสาชิงช้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกรุงเทพ และสร้างรถตุ๊กๆที่นักท่องเที่ยวชื่นชมและ และขึ้นขี่มากมาย
เป็นที่นิยมใช่ไหมครับ ครับ
กรุงเทพมหานครของเรานะคะ จากการสำรวจของเว็บข่าว The Mirror ประเทศอังกฤษ ได้ประกาศให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวและคุ้มค่ามากที่สุด แสนสุขใจ ที่เป็นไทยในวันนี้ สามัคคีร่วมสร้างไทยให้โลกเห็น งามอย่างไทยมีสุขใจไทยร่มเย็น ให้โลกเห็นความเท่เสน่ห์ไทย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยม